ครับพี่สบายดีไหม
สงสัยจะเคยไปสับเยี่ยวมาก่อน
ตรงรุ่นตรงรุ่น
น้องสาว อยากจะมา ประลองกระบี่กับพี่ไหมจ๊ะกระบี่ของพี่เนี่ย
ยังไง
เงา วิบวับวิบวับ
ตีกันทีนี่ดัง
ปุ้งเป้งปุ้งเป้ง
สวยจริง
คนสวย skin ก็สวยนะเนี่ย อะไรล่ะโอ้ยเป็นไฟอาธรรมก็ต้องทำตัวชั่วๆเดี๋ยววะ เลอะขออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเยี่ยม เฮ้ย ท้า PK เหรอจ๊ะ
พี่อย่าไปยุ่ง
เฮ้ยหุบปาก ว้าว เฮ้ย
ตลอดเวลา 20 ปี ที่ข้าฝึกฝนมา ไม่มีทางที่ข้าจะมาแพ้ในที่แบบนี้
พี่สู้สู้
ท้อจริงๆนะ
จิตเป็นนายใจเป็นเบา อีกทีนึง
จูแท้
อีกทีนึง
วาระสุดท้ายของเจ้ามาถึงแล้วแม้จะเป็นผู้หญิงข้าก็ไม่เว้น
โอ้ย ผมก็เตือนพี่แล้ว
ไม่ใช่ skin เหรอ
สิพี่ แสงตีนางหมายถึงเลเวล180นางเป็นเซียน7
มีเซียน7แล้วเหรอ
มีเขาอัปเดตใหญ่ในรอบ20 ปี นั่นไง
นี่เขาเปิดเซิร์ฟใหม่ลองเล่นดู
Yulgang PC เปิดเซิร์ฟใหม่7ดาราบุปผาสวรรค์เตรียมท่องยุทธภพอัปเดตใหญ่ที่สุดในรอบ 20 ปีฮ่าฮ่าขึ้นสู่เซียน7ทุกเซิร์ฟขยายเลเวลสูงสุด 180 เข้าสู่ตำนานบทใหม่พร้อมกันที่ Yulgang PC โหลดเลย
ขอบใจเจ้ามากสิน้อง
ข้ายังต้องฝึกอีกเยอะเลย
เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือเกมใต้หล้ายังมี Yulgang PC
เฮ้ย
ขยันเข้าไว้ เห็นแสงที่ตีนผมไหม
ขอบคุณมากสิน้อง
เซียนเจ็ด
เลื่อมใสเลื่อมใส